ค่ะวันนี้นะคะคะน้าของเราก็พร้อมที่จะเก็บแล้วนะคะ จริงๆเราก็เก็บบ่อยแล้วละค่ะ วันนี้เราจะโละแปลงเลยนะคะ เราจะเก็บคะน้าไป ตัวนี้เราจะไม่ได้ขายนะคะ เราจะเอาไป แบ่งเพื่อนข้างบ้าน แบ่งญาติพี่น้องทานนะคะ เพราะว่าคะน้าเราปลอดสารพิษใครๆก็ต้องการเนาะเดี๋ยวมาดูนะคะ คะน้าของเรานะคะ ก็หลายเดือนอยู่นะคะ แต่จริงๆคะน้ามันมีอายุการเก็บเกี่ยวก็นานอยู่นะ บางครั้งก็ต้อง2 ปีนะคะ นี่เราเก็บขึ้นมานะคะ ของเราสวยๆไม่มีเพลี้ยนะคะ ไม่มีเพลี้ยไม่มีอะไรอ่ะนี่ถือว่าโชคดีเลยเพลี้ยไม่ลงนะคะ ปีที่แล้วปลูกแล้วก็เพลี้ยลงนะคะอันนี้เป็นแปลงใหม่ก็คือเพราะเหตุใดก็ไม่ทราบ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเลย ไม่มีสารเคมีเลย แล้วก็รสชาติของคะน้าที่เราปลูกนั้นนะคะ มันจะไม่เหมือนที่เราซื้อที่เขาใช้สารเคมี เพราะว่ารสชาติความฉุนมันจะต่างกันเลยนะคะ มันจะต่างกันเลย นี่นะคะ เก็บง่ายมากเลยนะ เพราะว่าเราจะโละแปลงแล้ว ข้างในนี้นะคะ มันจะดูเหมือนต้นแก่นะคะ พอฝานเปลือกออกนี่เนื้อน่าทานมากเลยนะคะลำต้นของคะน้านะคะ เก็บแล้วถึงเวลาเก็บเกี่ยวละ เก็บเกี่ยวผลผลิตของเรา คนที่เขาได้เป็นของฝากนะคะ เขาก็จะดีใจเนาะ เพราะว่าเขาได้ของปลอดสารพิษเนาะ แล้วก็มั่นใจได้ว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อตัวเขาเองนะคะ ก็เราไปเก็บไปก็ไปฝากญาติพี่น้องญาติมิตรหรือเพื่อนสนิท นะคะ ก็เป็นการปรารถนาดีให้แก่กันนะคะ ได้เยอะนะคะนี่แค่ซองเดียวเองนะ เราซื้อคะน้ามาปลูกแค่ซองเดียวเอง เหมือนจะต้นไม่ค่อยสวยนะต้นมันห่างกันนิดนึง เพราะว่าเราก็เก็บไปบ้าง แล้ว กรอบมากเลย เสียงหักนี่ดังเปาะเปาะเลย นะคะ กรอบอ่ะ กรอบเพราะว่าเราเพิ่งให้ปุ๋ยไป เราไม่ได้ปฏิเสธปุ๋ยเคมีนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่สารเคมีแค่นั้นเอง นะคะ ถึงก็ไม่เช้านะ เรามาสายอ่ะ เราเข้าสวนสายมากเลยอ่ะ เราเข้าสวนมาที่สวนสายก็อาจจะ เก็บสายนิดนึง นี่8:30ละ นะคะ มาแปลงที่สองนะคะ แปลงแรกเราได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าเราแอบเก็บไปหลายครั้งแล้วนะคะ ไปทำราดหน้าทานนะคะ ไปทำอะไรอีกอ่ะก๋วยจับยวนนะคะ แล้วก็ไปทำกับข้าวกินอยู่บ่อยๆนะคะ คราวนี้เราจะเก็บฝากเพื่อน เพราะว่าเราจะลงจากเขาแล้ว เราจะปล่อยให้แปลงเราปลูกไปแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้แปลงมัน ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวไปก่อนนะคะ ปล่อยให้แปลงมันว่างก่อนแล้วเราจะตากหน้าดินไว้แล้วเราก็จะใส่ปูนขาวเข้าไปนะคะ หรือว่าตอนนี้เราเก็บคะน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บพริกต่อนะคะ ของเราปลอดสารพิษทั้งหมดเลย เราก็ภูมิใจเนาะคนให้เราก็ภูมิใจคนได้รับก็ภูมิใจนะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเราก็จะเก็บแบ่งไปหลายๆท่านนะคะ อันนี้หนึ่งท่านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บพริกเก็บมะนาวนะคะ ก่อนที่เราจะไปสวนใหญ่กันนะคะ อันนี้สวนเล็กๆ อย่างที่เราบอกนะคะคะน้าของเราสวยมากเลยอ่ะใบแบบกรอบมากอ่ะกรอบจริงๆ ถ้าปล่อยทิ้งไว้กับเพี้ยก็คงจะลงแหละเนาะตอนนี้ก็ถือว่าสวยอยู่ และเราก็จะเก็บมะเขือด้วยนะคะ มะเขือของเรานะคะ ก็เยอะอยู่นะคะ เก็บนะ เก็บมะเขือด้วย เดี๋ยวมาดูตอนที่เราเก็บเสร็จนะคะ ว่าเราได้อะไรบ้าง เรามีอะไรฝากเพื่อนๆบ้างก่อนที่เราจะลงจากเขานะคะเอาเราไปทำธุรกิจของจริงค่ะ ตัวนี้เป็นแปลงทดลองค่ะ ลองเพื่อที่จะรู้ลองถูกลองผิดนะคะ เพื่อที่จะไปทำนะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นผลผลิตที่เราทำขึ้นมาแล้วก็ <coughs> ยังไงล่ะคือเราลองทำดูในพื้นที่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้เราทำพื้นที่ตรงนี้ ถ้าเรากลับไปทำที่บ้านของเราในพื้นที่ของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราก็จะได้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะคะ มันมีมะเขือนะที่จะเก็บได้มีมะเขือมีมะนาวมีพริกแล้วก็มีคะน้านะคะ ที่สามารถที่จะเก็บ แบ่ง ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆที่เราอยู่ด้วยกันนี้นะคะ แล้วก็ มีอีกพื้นที่หนึ่ง ค่ะจริงๆแล้วพริกเราก็เยอะกว่านี้นะคะ เมื่อวานก็เก็บไปแล้วนะคะ เก็บไปแล้วก็ ครับลูก เก็บไปแล้วแล้วก็มากลับมาเก็บอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกนะคะ ยิ่งเก็บมันยิ่งออกลูกใหม่ออกดอกใหม่นะคะ ถ้าไม่เก็บมันก็ ยังไงอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยออกต่อเนาะเพราะว่าอันนี้เราเก็บไปแล้วก็เก็บไหมเราไม่ได้ขายนะเราไม่ได้ขายนะ เราไม่ได้ขายนะคะ เราเก็บไปฝากค่ะงานนี้ฝากนะคะ คือการทำการเกษตรถ้าเราจะหวังเอาอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ผลดีนะคะ ก็มีการแบ่งปันด้วยนะคะ แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งเพื่อนกินนะคะ หลังจากนั้นเราก็จำหน่ายเหลือแล้วก็จำหน่ายนะคะ เราใช้ชีวิตแบบนี้ได้นะ ได้นะคะ แล้วก็แบ่งเข้าไปแต่ว่าเมื่อคืนนี้เก็บไปนี่รู้สึกว่าจะเผ็ดมากเลยเอาไปตำส้มตำนะคะ ก็ วันนี้ก็ตาบวมเลยอะค่ะ แพ้ปลาร้า แพ้ปลาร้าแต่ก็กินปลาร้านะคะ ลูกปลาร้า ก็มันเป็นอาหารที่เราชอบมาก แต่ว่าก็ภูมิแพ้ ภูมิแพ้แล้วมันไม่ใช่ภูมิแพ้เล่นๆนะคะ ภูมิแพ้ขึ้นตาเลยนะคะ ภูมิแพ้ขึ้นตาหมอเขาก็บอกว่ามาจากอะไรอ่ะ โอ้หลายอย่างเนาะเราก็ต้องระวังเรื่องอาหารการกินหลายๆอย่างนานๆทีเราก็จะแอบกินทีนะคะส้มตำแต่ว่าเราทนไม่ได้เราก็จะกินนะคะ ซึ่งมันเป็นอาหารที่เราชอบอยู่แล้ว เราก็ต้องทานมาอยู่แล้วเนาะ อ๋อ คิดดูนะ4 ไร่ที่บ้านน่ะเก็บยังไงไม่ได้จ้างคนน่ะแต่ไอเรานี่ก็แค่30ต้นเนี่ย เราก็เริ่มจะเหนื่อยๆแล้วนะ แล้ว ลิที่จะทำการเกษตรถึงจะขี้เกียจแค่ไหนเราก็ต้องสู้ต่อไปก้าวไปทีละก้าวก้าวน้อยๆนะคะทำไปด้วยกับบนไปด้วยนี่แหละค่ะ